วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ วัดป่าสิมเป วัดศรีบุญเรือง บ้านเพียฟาน ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จัดพิธีปิดการปฏิบัติธรรมประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เป็นประธาน พระครูเกษมสมาจารย์ เจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรือง พระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ร่วมพิธี ในการจัดปฏิบัติธรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา มีผู้มาร่วมปฏิบัติธรรมกว่า หนึ่งร้อย รูปคน รวมระยะเวลา เจ็ด วัน เวลา เก้านาฬิกา พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน แก่ผู้มาร่วมปฏิบัติธรรมและทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ กรวดน้ำรับพร จากนั้นพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาต โดยมีผู้มาปฏิบัติธรรมและพุทธศาสนิกชน ร่วมตักบาตรเป็นอันเสร็จพิธีปฏิบัติธรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มาจากพวกเข้ามาปฏิบัติ ที่ว่าเนี่ย เห็นจังไหนน้อใจมันสิสงบ เออ บ่ฟุ้งซ่านรำคาญบ่ไปติดอยู่ในกามคุณ กามฉันทะบ่ไปติดอยู่ในอาฆาตพยาบาทจองเวร บ่ไปติดอยู่ในถีนมิทธะความง่วงเหงาเศร้าซึม บ่ติดอยู่ในอุทธัจจะกุกกุจจะฟุ้งซ่านรำคาญ บ่ไปติดอยู่ในวิจิกิจฉาลังเลสงสัย เห็นจังไหนเนี่ยมานี้มานี้เนี่ยเพิ่นว่า เห็นว่ามันกล่าวไว้ ผู้ใดมาปฏิบัติธรรมแล้วมันบ่บรรลุผลเนี่ย มันมีเครื่องปิดกั้นอยู่ ปิดกั้นนี่ท่านเรียกว่านิวรณ์ นิวรธรรมเครื่องปิดกั้นไม่ให้คนบรรลุไม่ให้คนถึงความสงบสุข เพิ่นเลยยกตัวอย่างไปสองสามอย่างเนี่ย ขันผู้ใดตกอยู่ในอำนาจถูกนิวรณ์คือเครื่องปิดกั้นครอบงำทุกข์จนตาย หนึ่ง กามฉันทะ รักใคร่พอใจในกามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือ ตื้นๆอยากได้ถึงแต่เงินแต่ทองแต่เขาแต่ของนี่หลวงพ่อเคยถามโยมอยู่ผู้หนึ่ง เอามุเจ้าคือบ่ไปปฏิบัติธรรมแน่ มันบ่มีรายได้ อันบ่มีรายได้นี่ละแสดงว่าคนนั้น มีกามฉันทะครอบงำ หลวงพ่อเลยอยากท่าบางโยมไม่ออก ส้มเฮาเนี่ยมาเกียรมือเนาะบ่มีรายได้อีหยังละ อันเป็นวัตถุกับบ่มีรายได้ละก็ถูกต้องละ ส้มเขาบ่มาเนี่ยเขาว่าเขามีรายได้เขาไปหานี่ นั่นก็ได้ สองหมื่นกว่าป่ะนะให้ไปแล้วสองเทีย เทียละสามพันหัวตะได้หกพันป่ะนะต่อมาเราบ่ให้ โทรมาหลวงพ่ออาบาท หลวงพ่อก็เลยว่าเอาคนที่พระที่ไม่จ่ายเงินเนี่ยเป็น เป็นเจ้าวาดหรือว่าเป็นเจ้าตำบลหลวงพ่อว่า เขาบอกว่าเคยเป็นเจ้าวาดมาถูกปลดแล้ว ตอนนี้ไม่ได้เป็นตอนของเนี่ย เป็นพระลูกวัดนะ หลวงพ่อก็เลยบอกแล้วว่าโยมโยมที่โทรมาหลวงพ่อก็ดีแล้วแหละ แต่ว่า พระรูปนี้ถ้ามันเป็นพระลูกวัดโยมไม่ต้องมาร้องเรียนหลวงพ่อ ให้ไปแจ้งเจ้าวาด ถ้าพระลูกวัดทำผิดให้ไปแจ้งเจ้าวาด ถ้าเจ้าวาดทำผิดให้ไปแจ้งเจ้าคณะตำบล ถ้าเจ้าคณะตำบลทำผิดให้ไปแจ้งเจ้าอำเภอถ้าเจ้าอำเภอทำผิดให้ไปแจ้งเจ้าจังหวัดไล่ไป ตามขั้นตอนนี้พลคนพระ อยู่วัดบ้านเจ้าของทำผิดไปบอกหลวงพ่ออยากให้หลวงพ่อมาหักข้อหล่นมันสิแหม มันเพราะอะไร มันก็มีระเบียบมีกฎหมาย มันเป็นขั้นตอนอยู่เนี่ย สมมติเนี่ยมันก็มีเรื่องใหญ่เรื่องเงินอย่างเดียว